สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่องคุริ and Fun Family นะครับ วันนี้เราจะมาเลือกปกติ ผมอะโดนขังไว้ ในห้องนี้นะครับ ผมอะอยู่ในเมืองซากุระมาโผล่ในเมือง Roblox ได้ไงเนี่ย ไหนขอดูดิ โอ้มีแฟนด้วย มีน้ำ คุณปู่หลับจริงไหมเนี่ย ดูดิ หลับจริง ทีวีก็เปิดอยู่อันนี้ เฮ้ย นี่มันตัวเรานี่นะ กาแฟก็หกด้วยอ่ะ รูปภาพแบบนี้ อ๋อ ครอบครัว อันนี้รูปภาพครอบครัว มาดูตรงนี้ดิ เฮ้ย หัวกะโหลก ดูดิ หัวกะโหลก แบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ หนีหนีหนี ห้ามเหยียบตรงนี้เด็ดขาด เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ แกจะหนีไปไหน หนีไปไหนก็ได้คุณปู่ อย่ายุ่ง โอเค เราอะก็จะไปทางนี้กันนะครับ ห้ามเหยียบตรงน้ำลายคุณปู่ ไม่รู้ทำไมน้ำลายคุณปู่อะทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ น้อยฝากไว้ก่อนเถอะ มาเพื่อนวิ่งหนีกัน
โอเค
โหเพื่อน นายผลักเราทำไมอะ ทำไมอะก็ฉันอยากผลักนี่ เฮ้ย รูปภาพคุณปู่ โอเคมา เราถึง ด่านที่2แล้วนะครับ มาถึงก็ตายเลยนะครับ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เกิดใหม่แล้วก็ต้อง อาชึบ เราต้องกลับไปเมืองซากุระให้ได้ ไม่น่ามาเที่ยวในเมือง Roblox เลยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ฉันก็อยู่ในเมืองซากุระเหมือนกัน อ้าวเหรอ ไม่เคยนึกเลยว่าเพื่อนน่ะจะอยู่ในเกมซากุระแบบเราด้วย โอเค เฮ้ยนี่มันคุณปู่นี่นะ ฉันกำลังจ้องแกอยู่ ฮ่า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  จ้องเหรอคุณปู่ ใช่แล้ว ถ้าเกิดแกตกลงไปในลาวาฉันจะจับแกกินนะนี่แหละ ใครจะยอมไม่กินกันเล่า รีบหนีรีบหนี ฮึบฮึบโอ้ยเกือบตายเลย โอเคมา ด่านต่อไปคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บ เฮ้ยเกือบไปที อ๋อเขาเล่นแบบนี้กันเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว ขอไม่รอดซะแล้วโอเคให้นี่มันฟันนี่นะ อ๋อเราห้ามเหยียบตรงสีน้ำเงินถ้าเกิดเราเหยียบสีน้ำเงินเราจะตาย นี่ไงเรียบร้อยละ เกือบจะได้อยู่แล้วต้องข้ามใหม่ เกมนี้มันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ งั้นเอาใหม่นะ ฮึบ ฮึบ เพื่อน เขาห้ามเหยียบสีน้ำเงินฉันรู้แล้วดา แกไม่ต้องมาสั่งฉันก็ได้เนี่ย โอ้ย ฉันอยากสั่งอ่ะมีปัญหาอะไรปะ โอเค เราไปด่านเสื้อผ้ากันแล้วนะครับ ถ้าเกิด เอาเดี๋ยวก่อนนะทำไมเสื้อผ้าของคุณปู่อ่ะใหญ่กว่าตัวเราอีกอ่ะ สงสัยเป็นกับดักแน่นอนเลยอ่ะทุกคนไม่เอาวันนี้ดีกว่า อุ้ย คุณปู่ตื่นเลย เฮ้ยเสียงใครวะ ทำไมหัวฉัน โอเคมาทุกคน ไม่อะไร โอเคมากระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป ต้องค่อยๆกระดึบนะครับถ้าเกิดไม่ค่อยๆกระดึบอะ เราจะ ตกลงไปในลาวาแห่งนี้ได้เลย ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นลาวาจริงหรือลาวาปลอม ลาวากับดักมั้ง เฮ้ยนี่มันปุ่มอะไรเนี่ย กด เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอเค กดอย่างนี้โอ้ เหินฟ้า ฮึบฮึบ ฮึบ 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 อ้าว ผมตายโดยเลเซอร์สีเขียว โอ้โหเหยียบสีน้ำเงินอีกแล้วเมื่อไหร่จะผ่านครับเนี่ย ฮึบ โอ้โห เกือบจะได้อยู่แล้วว่าทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยนะ ถ้าเกิดให้กำลังใจผมในการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดทุกคนกดแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอเล่นก่อน โอเค ผ่านแล้วนะครับ ในที่สุดก็ผ่าน อันนี้คือไม้กระดานหินอ๋อเขาให้หยิบมา นั่นไง ลายแรกตกไปแล้ว นี่อย่างนั้นเราก็หยิบอันนี้มาเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าวาง แบบนี้ ขอหยิบแผ่นสุดท้าย มาเลยดีกว่านะครับ ทำไมหยิบไม่ได้ เอ้ยหยิบได้แล้ว โอเค อุ๊ยอย่าให้ตกนะ อันนี้ลื่นด้วย โอ้อันนี้มีสะพานให้เราด้วยอ่ะ งั้นเราก็ วาง ประมาณไหนดีอะทุกคน เอาประมาณนี้ดีฝ่า โอเค เราจะไปปีนต้นถั่วกันนะครับ เพื่อขโมยทองของยักษ์ เราไม่ใช่แจ็คนี่หว่า ขอโทษที ฮึบ ปีนขึ้นไปเลยฮึบ อย่าให้ตกถ้าเกิดตกอ่ะ เราต้องปีนใหม่ อีกรอบ อย่าไปเนี่ย มันไม่ค่อยถนัดด้วยอ่ะ แต่ตอนนี้ถนัดแล้ว โอ้นี่มันกล่องอะไรเนี่ย น่าเล่นหน้าปีนชะมัดเลย <laughs> ฉันปีนมาถึงเส้นชัยแล้ว เหวอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ไม่นะฉันเจ็บ ฉันตาย ยังไม่ตายครับ ฟื้นขึ้นมาแล้ว โอเค เราไปด่านต่อไป เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อะไรตาแดงๆเนี่ย ทุกคนดูดิ ฉันกำลังส่องพวกแกอยู่ ถ้าพวกแกไม่ชนะด่านนี้แล้วก็ แก จะต้องมาเป็นอาหารของฉัน อาหารเหรอ ไม่เอาอ่ะ มันคุกกี้อะไรเนี่ย อ๋อ อ่านดูดิ คุกกี้อบสดของคุณยาย อ๋อ คุณยายกาฟี่นั่นเหรอ คุณยายตกลงคุณยายกาฟี่หรือคุณยายแกนนี่ล่ะเนี่ย ไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะ เรากินไปก่อน คุกกี้ ยัมมี่ไปเลย เฮ้ย เราตัวใหญ่ขึ้นได้ไงเนี่ย สงสัยเราไม่ได้ตัวใหญ่ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอยู่เลย แต่ไม่เป็นไร เราขอแค่ให้เราหนีออกจากที่นี่ก็พอ นี่แหละผลของการพูดมาก ฉันพูดมากตอนไหนน่ะ ฉันให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเหรอ ใช่แล้ว โอเคงั้นลุยกันเลย นี่เราตัวใหญ่กว่าเพื่อนน่ะ โอ้โห ถ้าแกทำไม่ได้ฉันให้โอกาสแกอีก10 รอบก็แล้วกัน ขอบคุณครับคุณปู่ นานๆทีฉันจะใจดีซะบ้าง ใจดีอะไรใจร้าย หรือว่าจะเอา5 รอบ ไม่เอาครับปู่ อุ้ย ฮึบ ขอทำใจก่อนครับทุกคน อึบ เออ อึบ เออ อึบ เออ ในที่สุด สมบูรณ์แบบ โอ้ย โอเค เราไปกันต่อกันครับทุกคน โอ้ เกือบไม่เลิกเสียแล้ว อ้าว ผมจะโกงเกม อ้าว โกงไม่ได้อะครับทุกคน ผมอยากโกงเกมจังเลยอะ วิธีการโกงเกมของในเกม Roblox ก็แบบนี้ โอ้ ผมว่านะ ผมอะ ทำแบบปกติดีกว่า ไม่ต้องโกงเกม ถ้าเกิดโกงเกมอะ เราจะตายอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็ ฮึบ โอเคผ่านแล้วนะครับ เราก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับ นี่คือ เฮ้ย เหรียญทองอะไรเนี่ย หรือว่าเราผ่านด่านแล้วเราได้ทองอะ ไม่จริงหรอก เฮ้ย ตรงนี้มีหัวกะโหลกด้วยอะ น่ากลัวมากเลยอะ เขาบอกว่าขโมยลูกพลทอง จะขโมยทำไม นั่นไง เฮ้ย เราต้องจัดการกับตัวนี้ เฮ้ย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  นี่แน่ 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 ทุกคนให้กำลังใจผมหน่อย ตัวใยแมงมุมเอ๋ย แต่หนีไปไหนไม่รอดหรอก รอดสิวะ ทำไมจะไม่รอด เอาปล่อยเลเซอร์ออกมา แล้วต้องยิง ยิงสุดชีวิต นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทำไมเครื่องตัวนี้มันบังคับยากจังเลย เอือก ครับยากบังคับยากอยู่แล้ว โอเคเราไปด่านต่อไปกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เรา จบภารกิจแล้วเหรอเขาบอกว่าเพื่อเสรีภาพ เสรีภาพคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักเลย ผมเป็นเด็ก เฮ้ยคุณปู่ คุณปู่ตามผมมาได้ไง ไม่นะ เราต้องหาทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันจะผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะจับแกไปทุกที่ ทุกที่เลยเหรอ เราแม่น้ำอาจจะกล้าลงไปไหม กล้าอยู่แล้ว ไม่กล้าดีกว่า ว่าแล้วเชียวคุณปู่ เขาบอกว่าว่ายน้ำสู่เสรีภาพ เสรีภาพคืออะไรอ่ะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยดิ แต่ตอนนี้ผมขอว่ายน้ำก่อน เฮ้ย ผมอะว่ายน้ำไม่เป็นอะทุกคน เอาจริง เอาดีๆนะ ผมมาว่ายน้ำไม่เป็น แต่ทำไมผมว่ายน้ำได้อะ ดูดิ ผมว่ายน้ำได้ทำยังไงอะ ในเมื่อผมอะว่ายน้ำไม่เป็น อ๋อ อ๋อ ในเกมไม่ใช่ในชีวิตจริง โอเค โอเค เราต้องหาทางหนีออกจากเมือง Roblox ไปสู่เกมเมืองซากุระเลยดีกว่า ฉันก็อยู่ในเมืองซากุระเหมือนกัน อ้าวเหรอ ฮึบ ฮึบ เอ้ย โอ้โห ต้องปีนใหม่อีกแล้วว่าทุกคน มันปีนไม่ถึงอะดิทุกคน ดูเนี่ย เพื่อนๆก็มาเบียดเราเนี่ย โอ้ยเพื่อนจะมาเบียดเราทำไม ฉันขอโทษ ฮึบ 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 โอ้โห ขาเราไม่ถึงอะ นายหัดกินนมซะบ้างนะ มาหาว่าเราเตี้ยเหรอ หืม ได้ เฮ้ยดูไว้เถอะจำไว้ เราอยู่ในเมืองซากุระเจอกันแน่ ทุกคนครับให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ โดยการขึ้นอันนี้นะครับ นึกว่าด่านสุดท้ายที่ไหนได้ล่ะเนี่ย ฮึบ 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 โอ้โห ก็ไม่ถนัดอ่ะ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เกือบจะได้อยู่แล้วอะทุกคน ฮึบ ฮึบ โอเคผ่านแล้วนะครับ โอเคจากนั้นเราก็กระโดดฮึบ โอเคในที่สุดก็กระโดดได้ขาเราเตี้ยเราก็เลยไม่ถึงอะดีทุกคนโอเค เราจะต้องปีนข้างบนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยนี่จุดจบของพวกเรา ยูฮูตัวฉัน ชัยโยดีใจใหญ่เลยอ่ะทุกคน นี่กระโดดเด้งดึง เด้งดึงดาเล้งเด้งดึง นี่ กระโดดออกมานอกรูได้เลย กระโดด พลังเฉดของฉัน เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับคลิปนี้มันกันไหมเอ่ยคลิปนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ยูฮู